ทุกท่านพบกับผมชาญนะครับ วันนี้มาอัปเดตค่าเงินนะครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ หรือพูดง่ายก็คือตั้งแต่ต้นเดือนมานะครับ ก็หลายคนที่จดค่าเงินนะครับ หรือหลายคนที่ไปตามเพจผม คุณจะรู้ว่าหลังจากที่กนง.ปรับอัตราดอกเบี้ยลงนะครับ ให้มาใกล้ศูนย์มากที่สุดหรือประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดห้า นะครับ คุณจะเห็นว่าเงินมีการสวิงตัวขึ้นนะครับ เงินมีการสวิงตัวนะครับ ซึ่งก่อนวันที่ สิบหก นี้มีสวิงตัวอยู่ ต้องบอกกันตรงว่ามีสวิงตัวอยู่ สี่ตัวนะครับ หนึ่งในนั้นก็มี ยู เอส ดี นะครับ ยู เอส ดี นี่สวิงตัวไปที่ สิบเจ็ด สตางค์นะครับ วันที่ สิบเอ็ด นั้นอัตราการขายอยู่ที่ สามสิบจุดหนึ่ง สามสิบจุดเก้าห้า นะครับ พอวันที่ สิบสอง เป็น สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง นะครับ ก็สวิงไปที่ สิบเจ็ด สตางค์นะครับ ส่วนยูโรนั้น ถ้าใครได้ติดตามเมื่อวันที่ สาม มิถุนายนนะครับ อัตราการขายอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสองศูนย์ ครับ พอมาวันที่ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบสาม มันก็สวิงตัวขึ้นมาเป็นอัตราการซื้ออยู่ที่ สามสิบห้าจุดหกศูนย์ ถึง สามสิบสี่จุดเจ็ดห้า นะครับ ก็สวิงไปประมาณ สี่สิบ สตางค์นะครับสำหรับสกุลยูโรนะครับ แต่วันนี้ยูโรมันราคามันก็ร่วงลงมาหน่อยนะครับ จากก่อน สามสิบห้า กว่านะครับ ส่วนฟรังก์สวิสนะครับ ฟรังก์สวิสไม่ได้สวิงนะครับ แต่มีสกุลที่เหลือเชื่อที่สวิงนะครับ ก็คือสกุลของออสนะครับ เมื่อต้นเดือน ต้นเดือนเงินออสนี่ราคาขายอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสามห้า นะครับ แต่พอหลังจากไม่กี่วันผ่านมานะครับ ประมาณวันที่หกนะครับ อัตราการซื้ออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ ครับ ก็เท่ากับว่าเงินออสเนี่ยสวิง สี่สิบห้า สตางค์นะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นะครับ เงินออสสวิง สี่สิบห้า สตางค์นะครับ จากการที่กนง.ปรับค่าเงินนะครับ ทำให้เงินออสนี่ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่ามันจะเป็นไปได้นะครับ ผมไม่ได้ซื้อนะครับ เงินออสครับ ต้องบอกตรงๆนะครับ และอีกตัวหนึ่งที่ทำเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ มันเป็นบ้านพี่เมืองน้องที่ผมเคยทำคลิปหลายคลิปนะครับ ก็คือไอ้ตัวนิวซีแลนด์ครับ เมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับ เดือนพฤษภา มาถึงลากมาถึงต้นเดือนประมาณวันที่หนึ่งวันที่สอง ราคาขายมันยังอยู่ที่ สิบเก้าจุดแปดศูนย์ ครับ สิบเก้าจุดแปดศูนย์ คุณฟังไม่ผิดนะครับ ราคาขายนะครับ แต่พอหลังจาก ไม่กี่วันผ่านมานะครับ ลากยาวมาจนถึงวันที่ สิบนะครับ มันสามารถที่จะทำกำไร หรือสวิงขึ้นมา หกสิบห้า สตางค์นะครับ สูงสุดวันที่เก้านะครับ อัตราการซื้อ ยี่สิบจุดสี่ห้า นะครับ จากวันที่หนึ่ง สิบเก้าจุดแปดศูนย์ ครับ สวิงทันที หกสิบห้า สตางค์ครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ สำหรับสกุลนี้นะครับ สำหรับใครที่ ต้องการที่จะ แลกเปลี่ยนช่วงนี้นะครับ ผมแนะนำทุกท่านนะครับว่า ถ้าเป็นไปได้ท่านลอง ศึกษาลองจดดูนะครับ เพื่อความแน่ใจนะครับ ก่อนที่ท่านจะไปแลกเปลี่ยน ดูสัก เจ็ดถึงสิบห้า วันว่าเงินมันสวิงตัวขึ้นลงยังไงนะครับ แต่ถ้าใครต้องการรายละเอียดมากกว่านั้น ผมก็มีเปิดสอนนะครับ ก็ทักมาตามไลน์ข้างล่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้อัปเดตแค่นี้ครับ ถ้าไงเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะขึ้นกระดานนะครับ สวัสดีครับ